Trudeau ลาออกนะฮะ อันนี้เป็นอีเวนต์ใหญ่เหมือนกันนะฮะ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมในแคนาดาเขารอมานานนะฮะ Trudeau คือตัวอย่างของพลัง woke ที่ยิ่งใหญ่แห่งแคนาดาและอยู่ในตำแหน่งมาไม่ได้สั้นๆนะฮะ Trudeau เนี่ยวันนี้ประกาศลาออกท่ามกลางความไม่พอใจกับบทบาทของตัวเขา และก็ความปั่นป่วนภายในรัฐบาล เมื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังถอนตัวออกจากตำแหน่งไม่กี่สัปดาห์ก่อน ว่ากันว่ารัฐมนตรีคลังเองก็อาจจะเป็นแคนดิเดตในอนาคต เช่นเดียวกันสำหรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ก็คงจะมีท่านอื่น Trudeau เขากล่าวว่าการต่อสู้ภายใน
Hello, everyone.
ก็คือการเมืองภายในพรรคเนี่ยนะฮะทำให้เขาไม่
Bonjour tout le monde. It's always great to be back in the Lower Mainland.
สามารถเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดได้ณ
It was
เวลานี้
home for me for many years,
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาบอกว่าเขาจะเป็น
uh, and I miss it regularly, even on beautiful rainy days like these ones.
นายกรัฐมนตรีไปจนกว่าพรรคเสรีนิยมหรือพรรค Liberal Party จะเลือกผู้นำคนใหม่ได้
Uh, the rain is just part of the experience. For those of you coming to visit, it's uh, how we do things on the quay in Vancouver and the Lower Mainland is
ชื่อพรรคเขาคือพรรค Liberal เลยนะฮะไม่ต้องอ้อมค้อมนะฮะเจ้าหน้าที่รายหนึ่งกล่าว ว่ารัฐสภา ซึ่งไม่ได้อยู่ในช่วง
never let the rain prevent you from doing what you were gonna do anyway.
ประชุมจะถูก เลื่อนการทำหน้าที่ออกไปจากยี่สิบเจ็ด
Uh, and this
มกราคมไปจนถึง
certainly is not a day in which the rain was gonna prevent us
ยี่สิบสี่มีนาคมยาวเลยนะ ฮะเลื่อนยาว
uh, from doing this.
และในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย
Uh, it's uh, so great to be here with the Vice Admiral and so many uh, members uh, of the Royal Canadian Navy.
จะทำให้พรรค Liberal Party ได้มีโอกาสเลือก ผู้นำคนใหม่ ฝ่ายค้าน สามพรรคหลัก เนี่ยกล่าวว่าจะพยายามล้ม
Uh, and I have a
อำนาจบริหาร
list of dignitaries I want to recognize, but before I do,
ของพรรค Liberal ในการ โหวตไม่ไว้ วางใจเมื่อสภากลับมาเปิด
uh, I want to talk directly with the workers.
ประชุมอีกครั้ง
Uh, I want to say thank you to all of you for being so
ดังนั้น จะมีการเลือก ตั้งในฤดู ใบไม้ผลิพรรคการเมืองหลายพรรคใน
extraordinary.
แคนาดา เขาก็คงจะ
You know, over the past number of years, uh, I've uh, worked with a lot of different
เตรียม พร้อมสำหรับการเลือก ตั้ง Trudeau อายุ ห้า สิบสามปี ดำรงตำแหน่งนายกตั้งแต่สองพันสิบ
uh, companies and countries from around the world,
ห้าเป็นเวลาเก้า ปีไม่ น่าเชื่อนะฮะ รู้สึก ว่าเหมือนกับว่าเพิ่งรับ
uh, looking to build things in Canada, looking to invest in Canada,
ตำแหน่งไม่นานอยู่มา เก้าปีแล้ว ก่อน หน้านี้พรรคที่คุมอำนาจการบริหารมายาวนานคือพรรคอนุรักษ์นิยมนะฮะก็เปลี่ยนมาเป็น Liberal เก้า
uh, looking at uh, solid, uh, smart places for them
ปีแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน กลับไปเป็น Conservative นะฮะไม่มีอะไรมากนะครับ
uh, to make sometimes billions of dollars worth of investment.
แคนาดาเป็นหนึ่งใน
I was talking about this with
ประเทศซึ่งการเมืองน่า เบื่อที่สุดนะฮะ
uh, Dennis Washington.
คือไม่ใช่แค่บรรยากาศในการอยู่ในบ้านเมืองแคนาดานะฮะอันนี้ผมไม่ได้ด่านะฮะผมมีเพื่อนซึ่งอยู่แคนาดาเยอะซึ่งก็บ่นเหมือนผมมาแล้วนะฮะมันน่าเบื่อ ซึ่งหนึ่งในตระกูลการเมืองที่เป็นที่นิยมมากที่สุดแคนาดาเนี่ยเริ่มที่ไม่เป็นที่ชื่นชอบของประชาชนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีหลายประเด็นนะฮะเรื่องค่าครองชีพ เรื่องนโยบายหลายเรื่องทางด้านสังคม ซึ่งยุ่งกับชีวิตประชาชนมากเกินอะไรเงี้ย Trudeau เนี่ยเป็นลูกนักการเมืองชื่อดังนะฮะแล้วก็สร้างกระแสได้
Merry Christmas.
เก่ง แล้วก็
This is a time of year to slow down,
รักษา ตำแหน่งได้ดี ชื่อเล่นของเขาคือ
to rest,
คาสโตรจูเนียร์ด้วย
and to connect with the people you love most.
ก็คือว่าพวก Libertarian ใน สหรัฐพวก Conservative ฝั่งเชียร์ทรัมป์เนี่ยหลายคนเนี่ยชอบแซวท
It's a moment to put our phones down, to put our politics aside,
รูโดว่าเป็นลูกบุญธรรมอะไร
even when that one cousin makes it really hard,
เงี้ย หรือหรือลูกกำเนิดในต่างแดนของฟิเดลคาสโตรเนี่ยมันก็มีการปล่อยข่าวแนวทฤษฎี
and to focus on what matters. For Christians,
สมคบคิดว่าทรูโด
it's a time to celebrate the birth of Christ
เป็นลูกของคาสโตรอะไรเงี้ยซึ่งก็ เป็นข่าวปลอม
and think about his story of kindness,
นะฮะแต่ว่ามันเป็นวิธีแซวผมเข้าใจว่า
forgiveness,
ล่าสุดทรัมป์ก็เพิ่งแซวนะฮะ
and faith.
ว่าแคนาดาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในมลรัฐของสหรัฐ
The lessons
เพราะฉะนั้นก็ควบรวมเข้ามาเลยหลังจากนี้ แล้วนายกรัฐมนตรีแคนาดาก็ควรจะเป็นเวนเกรตสกี้อดีตนักฮอกกี้ชื่อดัง รัฐมนตรีคลังเนี่ยคริสเตียฟรีเลนเนี่ยนะฮะลาออกในวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก่อนหน้านี้ไม่นานเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงการเคหะก็ประกาศไม่ขออยู่ร่วมรัฐบาลนี้เช่นกัน Trudeau เคยหวังว่าจะลงเลือกตั้งเป็น
People keep
ผู้นำประเทศสมัยที่
choosing to come and invest in Canada.
สี่ ในปีหน้าซึ่งในประวัติศาสตร์แคนาดายังไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดชนะเลือกตั้ง
And yes, we have great natural resources. Yes, we have trade deals with
สี่ ครั้งติดต่อกัน ในรอบกว่า
uh, you know, so many, so many countries around the world, the only G seven
ร้อย ปีที่ผ่านมา หากดูโพลล่าสุดโดยแน โนสคะแนน
uh, country with a free trade deal with every other G seven country.
นิยมในพรรคเสรีนิยมตามหลังพรรคอนุรักษ์นิยม
But more than that,
อย่างมากนะครับ ยี่สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ ต่อสี่สิบเจ็ด
people keep showing up because of our greatest competitive advantage
เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากแคนาดาหลังจากนี้ก็จะเป็น Conservative Party ขึ้นมาบริหาร ภายใต้การนำของ
is Canadians themselves.
Trudeau เกือบ สิบ ปีแคนาดาส่งสัญญาณต่อนานาชาติใน
Our workers are the best in the world.
การสนับสนุน นโยบาย Progressive ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Immigration หรือ
Smart, ambitious, driven, hardworking.
แอลจี บี ที คิว ไอ เอพลัส นโยบาย woke ด้านสิทธิของบุคคลข้ามเพศ
They are the pitch we make
ทั้งหมดนั้นก็ถือว่า
when people everywhere around the world want a reliable partner,
Trudeau ทำได้อย่างครบถ้วนนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของ wokeness ในยุค ซึ่ง wokeness กำลัง
Canadians living in strong communities, focused on the future, uh, ambitious for themselves and their neighbors.
ถูกบดขยี้ Trudeau มีลูกสามคน นะฮะกับภรรยาเขาซึ่ง เป็นพิธีกรรายการแล้วก็เป็นนางแบบเก่าด้วยนะฮะ
You are the reason we are gathered here today. You are the reason
ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากฮะมันคือ
we need to be so
การเมืองแคนาดานะฮะ
incredibly grateful.
นายกรัฐมนตรี Trudeau นะครับลาออกจากตำแหน่ง ส่วนทรัมป์เนี่ยจะถูกพิพากษานะฮะเป็นคำสั่งปรับที่จะมานะครับโดยที่ผู้พิพากษาเขาก็ไม่ได้จะลองของแล้วก็ไม่ได้จะกวนประสาทประชาชนและไม่ได้จะละเมิดอำนาจฝ่ายบริหารนะฮะคือผู้พิพากษาจัดเมอร์ชอนที่นิวยอร์กเนี่ยเขาจะทำให้คดีมันจบลงอย่างที่สมควรก็คือจะมีคำสั่งปรับประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะโดยที่จะไม่เป็นคำสั่งจำคุกและคำสั่งปรับนั้นจะมาในวันที่ สิบ มกราคมนะฮะก่อนที่จะเริ่มรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ มันเป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการบริหารเงินอย่างผิดพลาดโดยที่มีการยักยอกทรัพย์สินของกองทุนซึ่งเอาไว้ใช้ในการหาเสียงหรือมูลนิธิส่วนตัวมันมีหลายเรื่องฮะผสมไปผสมมาผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่านี่ไง disbursement reimbursement for หนึ่งร้อยเนี่ยก็เรื่องเรื่องเรื่องที่เอาเงินไปให้ผู้หญิงกันแหละคือจริงๆแล้วสำหรับผมอ่ะการที่มีผู้หญิงซึ่งมีชื่อว่า Stephanie Clifford เนี่ยหลับนอนกับทรัมป์เนี่ยนะฮะแล้วเอาเรื่องนี้มา blackmail ทรัมป์เนี่ยคนที่ผิดคือผู้หญิงนะฮะคือมันเป็นกรณีที่ผู้หญิงมา blackmail ผู้ชายนะซึ่งเล่นการเมืองแล้วมา blackmail ตอนที่ผู้ชายกำลังจะชนะเลือกตั้งอ่ะควรที่จะถูกดำเนินคดี blackmail Stormy Daniels เนี่ยแต่ไม่เป็นไรโอเคประเด็นก็คือว่าทรัมป์เอาเงินซึ่งสมควรที่จะใช้ในการหาเสียงไปให้ผู้หญิงซึ่งทำเพจเสร็จแล้วเบี้ยวลูกน้องตนเองอีกให้ลูกน้องจ่ายไปก่อนอีกก็หลายเรื่องนะฮะคำวินิจฉัยก็จะมาในแบบที่ผู้พิพากษาเมอร์ชอนก็จะลงโทษทรัมป์มาแหละเพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยเป็นสิ่งที่ผิดก็ผิดก็ต้องลงโทษสังเกตดูเลยไหมฮะว่าเรื่องทรัมป์คำวินิจฉัยเนี่ยเป็นข่าวใหญ่ในต่างประเทศมากกว่า แต่ในสหรัฐเนี่ยคนเขาไม่ได้สนใจข่าวนี้เพราะมันไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วนะฮะที่จะมีคำวินิจฉัยมาทำให้ประธานาธิบดีทำงานไม่ได้อีลอน มัสก์ก็ยุ่งทุกเรื่องนะฮะอ่าสทรของจริงนะฮะแต่ว่าเขาเป็นเจ้าของ Twitter ไงเขาก็สทรได้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ Twitter back หมดนะฮะตั้งแต่ฝ่ายขวาอิตาลียันฝ่ายขวาอังกฤษยันฝ่ายขวาเยอรมันนะฮะเอาหมด เอ เอฟ ดี ไนเจล ฟาราชจอร์จิโอ เมโลนีแล้วทรัมป์เอาหมดนะฮะจนรถ Cybertruck ที่ตัวเองชอบพูดถึงบ่อยโดนระเบิดหน้าโรงแรมทรัมป์โฮเทล ไบเดนทิ้งทวนก่อนลงจากตำแหน่งขายอาวุธให้อิสราเอลมูลค่า สองจุดเจ็ดห้า แสนล้านบาท ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยเจ้าหน้าที่สหรัฐยืนยันกับ บี บี ซี ว่ากระทรวงต่างประเทศสหรัฐได้แจ้งให้สภาคองเกรสทราบเกี่ยวกับแผนการขายอาวุธมูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท ให้กับอิสราเอลนะฮะ มหาศาลนะฮะ อเมริกาเขาไม่ back ไงที่อิสราเอลทำอยู่ในฉนวนกาซาเขาไม่ได้ back เขาแค่ขายอาวุธให้เขาไม่ได้เห็นด้วยนะฮะแต่เขาแค่ขายอาวุธให้นะฮะอันนี้ประชดนะฮะ ในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วสหรัฐอเมริกาได้อนุมัติการขายเครื่องบินรบและยุทโธปกรณ์อื่นๆมูลค่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์หรือประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาทให้อิสราเอลไปแล้ว ซึ่งเขาไม่ได้เห็นด้วยนะกับสิ่งที่อิสราเอลทำในการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตเนียนในฉนวนกาซาเขาไม่ได้เห็นด้วยนะแต่ว่าเขาขายอาวุธให้ประมาณรอบที่แล้ว เจ็ดแสน ล้านบาทรอบนี้เกือบ สามแสน ล้านบาทโอ้โห อิสราเอลนี่ก็รวยเหลือเกินซื้ออาวุธจากสหรัฐปาไปล้านล้านโอ้โหมหาศาลข้อมูลของสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศ Stockholm International Peace Research Institute เนี่ยเขาบอกว่าอาวุธจากสหรัฐคิดเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าอาวุธทั่วไปที่สำคัญของอิสราเอลระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ สหรัฐอเมริกายืนยันว่าได้ระงับการส่งมอบระเบิดน้ำหนัก สองพัน ปอนด์และ ห้าร้อย ปอนด์ชั่วคราว เนื่องจากข้อกังวลที่อิสราเอลจะกำลังดำเนินการปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งใหญ่ในเมืองราฟาอ่างั้นแสดงว่าเขาระงับการส่งมอบเฉพาะระเบิดบางชนิด อันนี้ก็ยังถือว่ามีเมตตาธรรมนะฮะ อันนี้คือความสุดยอดของอเมริกาในเวลาที่เขาเลือกที่จะไม่ back นโยบาย แต่ว่าขายอาวุธให้เต็มๆ อันนี้แยกส่วน compartmentalize นโยบาย สี่ลูกเรือประมงนะครับจะถูกเมียนมาปล่อยตัวหรือไม่ก็ยังละฮะอันนี้คือรอผลงานรัฐบาลนี้อยู่นะว่าเดียวกับทางนู้นอย่างไรกดดันเขาได้เป็นหรือไม่แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับห้องขังพวกเขาจับคุณไปขังในห้องถีบจนคุณหายใจต่อไปไม่ไหวเรื่องเล่าจากห้องทรมานนักโทษการเมืองในเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาเนี่ยระบอบมาดูโรเขาสั่งจับแล้วก็หมายหัวไว้ หนึ่งแสน ดอลลาร์สำหรับผู้นำฝ่ายค้านซึ่งไปลี้ภัยในสเปน New York Times Trudeau resign Wall Street Journal น่าจะดูแล้วมั้งอีลอน มัสก์ยุ่งทุกเรื่อง ดี ดับเบิลยู คาซัคสถานได้กล่องดำเรียบร้อยแล้วอ่ะผมไปดู France ยี่สิบสี่ นิดนึง ทิ้งท้าย เอฟ ที ครับ เรื่อง Trudeau resignation โอเค เล่าไปแล้ว